โรงเรียนบ้านประพาสขอนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประพาสดี Citizen มุ่งพัฒนาพลเมืองดีศรีประพาสตามรอยพระยุคลบาทศาสตร์พระราชา ความเป็นมาและสภาพปัญหา จากแนวคิดและหลักการที่เกี่ยวกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติทำให้โรงเรียนบ้านประพาสมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะในการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ทำเพื่อประโยชน์ สังคม ส่วนรวม และยึดหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยต้องการปลูกฝังพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาพื้นฐานแก่ผู้เรียน สี่ ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม สาม การมีงานทำมีอาชีพ และ สี่ การเป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านประพาสจึงได้นำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาปรับใช้ในสถานศึกษา เพื่อสร้างคุณลักษณะให้ผู้เรียนทั้ง สี่ ด้าน และปลูกฝังการสร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรี มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้นวัตวิถีของท้องถิ่น และมีจิตสำนึกรักและภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองอย่างภาคภูมิใจ แนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนา การพัฒนาและการจัดการสถานศึกษาตามรูปแบบประพาสดี Citizen มุ่งพัฒนาพลเมืองดีศรีประพาสตามรอยพระยุคลบาทศาสตร์พระราชา ได้ออกแบบการพัฒนาการดำเนินงาน เพื่อนำไปสู่กระบวนการพัฒนาการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อพัฒนาพฤติกรรมของผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดีของสังคม จึงศึกษาข้อมูลพื้นฐาน แนวคิด ทฤษฎี และเอกสารที่จะทำการส่งเสริมผู้เรียน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรี และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีจิตสำนึกที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ และส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมประพาสดี Citizen และ สาม เพื่อให้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ สร้างจิตสำนึก และปลูกฝังให้ผู้เรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ และส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาโดยใช้นวัตกรรม PRAPAS D Citizen สี่ เพื่อเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้นวัตวิถีของท้องถิ่น และมีจิตสำนึกรักและภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง การออกแบบและแนวทางการดำเนินงาน นวัตกรรม PRAPAS D Citizen ประกอบไปด้วย P Planning การวางแผน R Research การค้นคว้า A Advice คำแนะนำ P Process กระบวนการ A Assessment ประเมินผล S Solve แก้ไขและปรับปรุง D Development การพัฒนาต่อยอด ซึ่งกระบวนการดังกล่าวนี้ส่งผลให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมตามวัตถุประสงค์ของการเป็นพลเมืองดีศรีประภาส การออกแบบแนวทางการพัฒนา ขั้นตอนที่ หนึ่ง P Planning การวางแผน วิเคราะห์สภาพปัญหา จัดทำข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานของสถานศึกษา เพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ สอง R Research การค้นคว้า ศึกษาแนวคิด หลักการทฤษฎี เกี่ยวกับกระบวนการดำเนินงาน และหลักการพัฒนาผู้เรียน ขั้นตอนที่ สาม A Advice คำแนะนำ ประชุมระหว่างครู ผู้บริหาร นักเรียน ตัวแทนผู้ปกครอง ตัวแทนชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอประเด็นและแนวทางการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ สี่ P Process กระบวนการ กระบวนการดำเนินงานและกิจกรรมตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ อย่างมีคุณภาพ และทุกภาคส่วนดำเนินงานร่วมกัน โดยมีกระบวนการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน ให้เป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ เริ่มจากกิจกรรมที่ หนึ่ง พระราชกรณียกิจราชวงศ์จักรี กิจกรรมที่ สอง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง กิจกรรมที่ สาม พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม กิจกรรมที่ สี่ มีงานทำมีอาชีพ กิจกรรมที่ ห้า พลเมืองดี กิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน นักเรียนมีส่วนร่วมกับทางชุมชนในกิจกรรมต่างๆทางชุมชนได้จัดขึ้น ขั้นตอนที่ ห้า A Assessment ประเมินผล การทบทวนการปฏิบัติงาน หลังเสร็จสิ้นแต่ละกิจกรรม ซึ่งเป็นการทบทวนวิธีการทำงาน ทั้งด้านความสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้จัดทำ พี แอล ซี ขั้นตอนที่ หก S Solve แก้ไขปรับปรุง นำผลการทบทวนการปฏิบัติงาน เพื่อนำไปสู่กระบวนการปรับปรุงแก้ไข โดยควบคุมด้วยกระบวนการทำงาน พี ดี ซี เอ การนำผลการวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เกิดการพัฒนาไปเรื่อยๆ ขั้นตอนที่ เจ็ด D Development การพัฒนาต่อยอด PRAPAS D Citizen มุ่งพัฒนาพลเมืองดีศรีประภาสตามรอยพระยุคลบาทศาสตร์พระราชา รวมจัดแสดงผลงานในโอกาสต่างๆ เช่น การประชุมครู ประชุมผู้ปกครอง งานเปิดบ้านวิชาการ และโรงเรียนต่างๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อนำองค์ความรู้ต่างๆ และนำผลจากการพัฒนาไปสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาสะท้อนผลด้วยการทำกิจกรรม พี แอล ซี อีกด้วย การนำไปใช้ หนึ่ง ด้านผู้เรียน ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรี มีเกิดพฤติกรรมอันพึงประสงค์ ตามแนวพลเมืองดีศรีประภาส มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง และภูมิใจในท้องถิ่น สอง ด้านครูผู้สอน เป็นการปลูกฝังการสร้างจิตสำนึกให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา สาม ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ และมีการสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษาให้เป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท และมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน และ สี่ ด้านชุมชน มีการสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจ และการถ่ายทอดความรู้ ผลการดำเนินงานด้านสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ ที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการบริหารจัดการที่ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกช่วงวัย และทุกคนให้เต็มตามศักยภาพของตนเอง เกิดคุณภาพตามเป้าหมายของการจัดการศึกษา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และทักษะการเรียนรู้ เติบโตเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ผลการดำเนินงานด้านผู้สอน หนึ่ง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ครูต้องออกแบบแผนการสอน และนำนวัตกรรม PRAPAS D Citizen มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วางแผนและดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ที่สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี บูรณาการเนื้อหากับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมไทย สาม พัฒนาสื่อการเรียนรู้ ครูต้องออกแบบและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่เน้นการเรียนรู้ด้านพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ใช้เทคโนโลยีในการสร้างสื่อ และเรียนรู้ สี่ การวัดและประเมินผล ออกแบบเครื่องมือประเมินที่หลากหลาย การประเมินผลตามสภาพจริง ผลการดำเนินงานด้านผู้เรียน ด้านที่หนึ่ง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พบว่าในภาพรวมมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ด้านที่สอง พื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม พบว่าในภาพรวมมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ พบว่าในภาพรวมมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าศูนย์ มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านที่สี่ การเป็นพลเมืองดี พบว่าในภาพรวมมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสองเก้า มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม กราฟผลการดำเนินงานด้านผู้เรียน รางวัลที่ได้รับของสถานศึกษา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ